กลับเข้าสู่รายการ Thailand Got Talent โดย Sunsilk a Resona สน,น,นสับสนุนทุกความสามารถครับเวทีที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้แสดงความสามารถอย่างแท้จริงแม้กระทั่งสาวประเภทสองวันนี้จะมาโชว์อะไรครับบทกวีจากหวัวจิตหัวใจของผู้หญิงบทนี้มีชื่อว่าน้ำตา ตัวแม่ขอเึ่งประเบ่ด,ด้วยครับพรบพร้อมรเชิญครับกูอยู่ของกูดีๆมึงมาหลีกกูทำไมกูอยู่ของกูนิ่งๆแล้วมึงมาปิ้งกูทำไมกูอยู่ของกูเฉยๆมึงมาเสยกูทำไม กูอยู่ของกูคนเดียวนะก,กูก็อยู่ของกูคนเดียวกูได้ไปเชิญมึงเข้ามาเกี่ยวกับชีวิตกูตั้งแต่เมื่อไหร่ใครใช้โทรมาหามึงนั่นแหละเดินมาขอเบอร์ส่งมเมสเซจว่าคิดถึงเธอมึงอย่าละมือทางใจไม่ได้เมื่อก่อนล้างตรงทุกวันไม่เคยยั่งยืนใจสิเดี๋ยวนี้บอกมนันล้างหน่อยดิมึงบอกนั่งแท็กซี่ดีไหมคี่จะบอกว่า โทษนะครับดูแล้วไม่อยากดูต่อคือจะบอกว่าความตั้งใจดีค่ะอย่าอย่าไปท้อนะอย่าไปท้ออย่าคิดว่าวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายมันมีอะไรที่ทําได้อีกเยอะค่ะไม่ใช่วทีสุดท้ายแน่นอนทุกคนมันมีโอกาสที่จะทําให้ชีวิตตัวเองก้าวเดินต่อไปได้มีคนที่แย่กว่าเราเยอะไม่ต้องกลัวคนที่ไม่กล้าขึ้นมายืนบนเวทีนี้ยังอายอยู่ที่บ้านเนี่ยมีอีกเพียบตัวเองมายืนตรงนี้นี่ถือว่าเจ๋งมากแล้วอย่ายอมแพ้ชีวิตยัอยงอีกยาวไกลค่ะ ไม่ผ่านครับไก็เข้าใจเนาะแต่ก็มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ก็โอเคก็ค่ต้องให้กำลังใจเขาแหละ